อืม ผมว่ามันมันห้อยไปนะ
จริงเหรอ
โอ้ยโดนโดนโดน
เนี่ยเอาแต่ทำลายร่างกายและจิตใจของผม
พายุไม่ต้องพูดบ้านอยู่นี่
พายุก็ไม่เคยไปพังบ้านเลย
แทรก
ตัดหญ้าอยู่ไม่รู้เรื่อง
อ่ะ
แทรกตอนไหนดีอ่ะ
ตอนนี้แล้วกันครับ
อ๋อตอนนี้เลยครับสวัสดีครับ
ตอนนี้เลยสวัสดีค่ะ ต้าห์อู๋ออฟโรดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวขอเสียงปรบมือดังๆให้อีกรอบค่ะ
ขึ้นมาเลย เอ๊ะ เวทีมันเป็นสีชมพูหรือเปล่าคะพี่มิ้น
ที่สุดเลยไม่รู้จะเข้าตอนไหนเลยเมื่อกี้กลัว
หรือ หรือว่าเราตาลายหรือยังไง
อาจจะอาจจะเป็นสีหม่นๆก็ได้ครับตอนนี้
อุ้ย
มนอยู่ไอ้นี้ไม่ใช่สีแดงนี่สีเลือดนะครับ
สีเลือดเขาจะยังไงกันล่ะคะตอนนี้
เอาก็ไม่มีอะไรฮะ
ไม่มีอะไร
ใช่ครับพอดีวันนั้นเขาร้อน
อ่า
แต่ว่า
เฮ้ยวันไหนจำไม่ได้แล้ว
โอ้
ไม่เป็นไรครับพี่เราพูดเรื่อง
ไปพี่มิ้น
ได้ได้ได้
พี่มิ้นกลับกลับ
เรากลับไหมเรากลับไหมโอเคเรามา
กลับ
เออไม่
ไม่รอเล่นรอเล่น
ล้อเล่นล้อเล่น
รอเล่นรอเล่นไม่จะบอกว่าต้อนรับสู่งานแฉแฟร์ของเรานะคะมหกรรมอร่อยเด็ดแบบสับฉบับแฉนี่เองก็ยินดีต้อนรับกับต้าห์อู๋ออฟโรดด้วยค่ะ
เออ
เย
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
วันนี้แฟนๆของน้องๆมาอย่างคับคั่งขอเสียงอีกทีหนึ่งได้ไหมใคร
ครับ
ขอบคุณนะฮะ ขอบคุณนะครับบางทีนี่ บางคนนะเขาเดินเข้ามารอบๆก็ลองกรีดกันเล่นๆก็ได้นะฮะไม่ต้องรู้จักก็ได้
อ๋อก็เมื่อกี้ก็เมื่อกี้ได้เลย
ใช่ไหม เออเมื่อกี้ได้เลยอันนี้อุ้ยแต่ว่า
เหมือนแข่งกันกรี๊ดอะใครกรี๊ดดังสุดต้าห์อู๋กับออฟโรดจะหันไป
น้องก็ฟูมาก
ผมแล้วว่าเรา save คอทุกคนไว้ดีกว่านะฮะ
อ่ะได้ได้ก็เรียกได้ว่าวันนี้เราเป็นเกียรติมากๆ
ครับ
ครับ
กับงานแฉแฟร์ของเรานะคะ สองพันยี่สิบสาม
อืม
เดี๋ยวจะให้พูดถึงมางานแฉแฟร์ทั้งทีฝากร้านกันหน่อยไหม
เออ
ครับ
ฝากร้านกันหน่อย
อ่าก็ฝากร้านด้วยนะครับผมเรามีร้านนะครับจาก Love in Translation นะครับผมมาจัดมาตั้งบูธไว้ด้วยนะครับเสื้อผ้านะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยขายกันเอาไว้วันนี้เอามาขาย
ครับ ครับ
เออ
หมดแล้วหมดเลย
ใช่หมดแล้วหมดเลยนะครับผม
หมดแล้วหมดเลย
ใครใครแวะไปบูธมาแล้วบ้างขอมือหน่อย
นี
นี
ไหน่ ไหน
เพราะว่ามีผู้โชคดีด้วยนี่วันนี้
่
โอ้
เออยัง
ยังไงไหน
เอออ๋อเขาบอกสายหน้าบอกฉันไม่ได้
ไง
อ้าว
ไม่ได้
ก็คือหลังจากนี้จะมีกิจกรรมที่บูธด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ฉัน ใช่ครับ
อ่าก็เราขึ้นมาก่อน
นี่เพราะฉะนั้นห้ามทิ้งนะ ต้องอยู่รอนะ
จริง จริงครับ
จริง
เจ๊เอาจริงไม่จะบอกว่าให้ทุกคนอยู่รอแล้วก็หาของทานก่อนกลับบ้านกันด้วยวันนี้
ใช่
ใช้ซึ่งของทานอร่อยเยอะแยะมากมายก่ายกองเลย
ได้ทานอะไรกันหรือยังคะ
ได้ทานหลายอย่างเลยอ่า
อ่ะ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 
หลายอย่าง
ไม่ว่าจะเป็น
เกี๊ยวผมไปกินเกี๊ยวมาที่มีสองน้ำจิ้ม
อ่า อ่าและ
เออแล้วอะไร
ลูกชิ้นชื่อดัง
อ่ะถูก
อ่
เออ
อ่า
า
นี่
แล้วจริงๆเราพูดแบรนด์ไม่ได้ไงเผื่อ
นี่นี่นี่
จริง
เขาเข้าเรา
ทานอะไรหรือยังคะ
ตอนนี้เหรอครับยังครับเดี๋ยวค่อยกินทีเดียวครับแต่ว่าทานเยอะแน่นอน
เอ
เอ
อ่
อ
อแน่นอน
า
ผมเล็งไว้แล้ว
แน่นอน
เอางี้หรือมีใครแนะนำนะฮะซื้อมาฝากคุณเงาะไว้ได้นะ
นี่ไง
เราออกแนวอยากกินฟรี
อยากกินฟรีมา
ใช่
ครับ
ซื้อฝากที่บูธกันได้เลยนะคะเดี๋ยวถามทีมงานนิดนึงถ่ายรูปกันหน่อยไหมทีมงานถ่ายกันไหมถ่ายกันไหมถ่ายรูปกันไหม
ครับ
ได้เลย
ถ่ายรูปไปเนาะถ่ายรูปกันเลยเนาะเดี๋ยวเราจะมีการถ่ายรูปนะคะขอตั้ง set up แป๊บหนึ่งเนาะ
อ่าแต่ว่าก่อนก่อนถ่ายรูปขอนิดนึงได้ไหม
ได้ครับ
อยากรู้ว่าปีหน้าหรือว่าปีนี้
ครับ
อืม
เนี่ย เราสามารถเห็นผลงานอะไรได้บ้างของต้าอู่แล้วก็ออฟโรด
อ๋อ
ฝากผลงานได้
เลย
ครับ
เลยค่ะ
อืม
จริงๆฝากผลงานนะครับผมสำหรับปีหน้าเลยแล้วกันนะครับผมปีหน้าก็จะเป็นผลงานซีรีส์นะครับผมซีรีส์ที่เล่นเล่นกับพี่ต้าอู่นะครับผมแล้วก็มีผลงานอะไรอีกมากมายครับต้องรอติดตามในใน
อืม
Love in Translation ที เอช นะครับผมทุกช่องทางเลยนะครับ
ใช่ครับแล้วซีรีส์เรื่องนี้นะครับมันจะเป็นอีกก้าวหนึ่งของพวกเรา
ใช่ครับ
อีกเก้าหนึ่ง
เออมัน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 จะต้องสนุกแน่นอน
อืม
เออเพราะว่า
ถ้าไม่สนุกนะฮะ
ยังไงคะ
ทักไปหาช่องวันแล้วกัน
ครับ
ตายแล้ว
แต่ว่าสนุกแน่นอนสนุกแน่นอนผมเอาคอเอารถเป็นประกัน
ครับ เอ
เอาพอเอารถไปประกัน
อ เอาอีกแล้วถ้าคอผมขาดขึ้นมา
พี่ล้อเล่นพี่ไม่ให้คอขาดหรอก
โอ้
เออ
ยไม่ไหวแล้วใจจะขาดแล้ว
ใจจะขาด
ใจจะขาดแล้วตอนนี้ใจพี่จะขาดแล้วค่ะน้องๆอันนี้พร้อมแล้วเนาะ
ไหนไปซื้ออะไรมาง้อหน่อยสิ
ซื้ออะไรมาช็อตนี้ก่อนอ่ะได้เดี๋ยวเอาสองคนก่อนสองคนก่อนไหม
อ่า โอเค อ่า เอาเอาเอาสองคนก่อนเอาสองคนก่อน
เข้ามาใกล้
อ่าเอาเลยเอาเลยเอาให้เต็มที่แฉแฟร์ของเรานะคะ สองพันยี่สิบสาม Presented by น้ำมันพืชมรกตนะคะวันนี้ก็ซื้ออาหารซื้อของคาวทานกันได้
ใช่เลย
ถ่ายรูปอยู่แล้วก็ขายของไปด้วยตอนนี้เลย
ถูกต้องและที่สำคัญที่สุดเลย อย่าลืมแวะไปบูธของน้องๆด้วยเมื่อกี้แอบไปเห็น่มามีตุ๊กตาน่ารักมากพี่มิ้น
เฮ้ยใช อยากได้อะสิ
ไม่อยากได้ได้ไงอะ
อ่ะ
น่ารักกันขนาดนี้
เออต้องอยากได้นะ
แล้วก็ไม่อยากให้รีบกลับนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้องๆเนี่ยจะแวะไป
อืม ไปที่บูธ
ที่บูธด้วย
พี่เจม
อ๋อ
ถ่ายรวมนะครับ
หมดแต่ขออนุญาตถ่ายรวมขออนุญาตแฟนคลับทุกท่านนะคะ
ขออนุญาตนะคะ อ่า
ถ่ายยังไงคะถ่ายย้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะถ่ายย้อนให้เห็นทุกคน เพราะ
อ่า
อ่า
ฉะนั้น เก๊กหน้าไว้
ทุกคนเตรียมตัวถอดแมสทาปากค่ะ
โอ้โหพอแล้วพอแล้ว
ห้าวิค่ะถอดแมสทาปาก
ถอดแล้ว
มา ถ่ายย้อนครับย้อนแสง
อันนี้ไม่กี่วันครับเนี่ย
อันนี้มีถึงวันที่สิบเจ็ดค่ะสามวัน
มีถึงวันที่สิบเจ็ด
จ้างมาร้องเพลงได้นะครับ
อุ้ย
จ้างนะจ้างมาร้องเพลงได้
ถ้าต้าอู่ออกรถมาอีกมาอีกไหมคะ
นี
นี่
ติดติดติดต่อไฟขายด้านนู้นเลยนะฮะ
ครับนี่ไปขายทำใบเสนอแล้ว
มาถ่ายย้อนได้เลยเนาะรบกวนเลยค่ะเชิญเลย
ตายแล้วเรายังไงดีคะ
วิพี่นั่งได้ไหมครับ
มันมีท่าประจำของพวกเราไหม
อ๋อ
เออมีท่าประจำกันไหมอ่ะ
อ๋อ ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
อ๋อไม่มีโอเค
อ๋อโอเคได้
โอเคเราถ่ายรูปแล้วกันถ้าถ้าเรายืนเนี่ยโอ้โห
อุ้ย
นั่งดีกว่านะฮะ
อ่ะนั่งนั่ง เฮ้ยเราเป็นขาวดำได้เหมือนกันนะพวกเราอ่ะ
ประกบเลยครับประกบ
ประกบเลยอ่ะ
ชูไม้ชูมือได้นะคะด้านหลัง
ด้านหลังเอาหน้าออกมาให้มากที่สุดนะคะมองที่กล้องบนเวทีได้เลยค่ะ โบกมือโบกไม้ให้วิดีโอกันได้นะคะนี่ เก็บภาพความทรงจำแบบนี้ไว้ที่แฉแฟร์ สองพันยี่สิบสาม เท่านั้นนะคะ Presented by น้ำมันพืชมรกตนี้เอง วันนี้เรียกได้ว่าขออนุญาตยืน <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะไปเจอกับต้าห์อู๋ออฟโรดต่อที่บูธนี่เองนะคะ
ใช่แล้ว
ใช่ครับ ที่รองเท้าเหรอครับไม่ใช่บูธขายของเราเล่นมุกอย่างนี้แหละ
อืม ว้าย เฮ้ยเราตั้งคณะตลกกันเลยไหม เราตั้งกันเลยไหม เก่งมากเขาว่าเก่งมา
เก่งมากเก่งมาก
กไอ้ต้าเก่งมากมา
นิดนึงครับมุกแบบนี้มันต้องมีอยู่
ดู
มีมีอะไรไหมที่เราต้องแบบถ้าเขาแวะไปที่บูธต้องซื้อกลับบ้าน
อืม
อืม
มีขายได้เลยนะ
ทุกอย่างครับซื้อกลับบ้านได้หมดเลยฮะมีตั้ง่แต่เสื้อนะครับผม
นี
มี
สร้อย
เสื้อซอย
สร้อยคอมการ์ดตุ๊กตา
มี ตุ๊กตา
แล้วอะไรอีกแล้วอะไรอีก
อ๋อไม่มีสร้อยเพราะอยู่ที่คอแล้ว
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมไป present ให้ดูที่ร้าน
เออ แวะไปบูธกัน
เออ
อ่า
ได้นะคะ
ใช่เพราะว่าจริงๆเนี่ยบูธนี้เนี่ยคือจริงๆต้องบอกว่าของหมดไปนานแล้ว
อื
อ้าวเห
เออ
ม
รอ
แต่ว่ายังไง
หมดอายุนะ
หมดอายุ
ว้าย
<laughs> ไม่ใช่
พาม
ยังไม่หมดอายุแซวเล่นแซวเล่น
แซวเล่นแซวเล่น
ของแปลว่าเราตั้งใจทำให้แฟนคลับใครที่ยังไม่มีเนี่ยก็ไปดูได้
อืม
เออไอ้นั่นมันสับปะรดกระป๋องหรือเปล่า
เออ
ที่มันหมดอายุไปแล้วอ่ะ
ใช่พี่ว่าเราไปจากตรงนี้ดีกว่า
ฮะ
หยอกหยอกหยอก
บทนี้เหรอ
วันนี้เลยเหรออย่าเลยไม่เอาดีกว่า
พี่ทำความรู้สึกไปเยอะไม่
จริงๆอ่ะจริงๆอ่ะพี่อยากให้สองคนนี้ยืนอยู่ตรงนี้ต่อแล้วก็เล่น
เออ
จริง
มุกต่อนะ
งั้นไม่ไปได้ไหมครับ
เอาจริง เอาจริงพวกผมพูดกันไปได้เรื่อยๆเลยพี่
โอ้ได้ไหม เฮ้ยจริงมากอ่ะ
ใช่
จริง
ทีมงานว่าไงคะยัง
โอ้แต่แต่ว่ากลับกลับบูธดีกว่ากลับบูธดีกว่ากลัวไม่ได้กลับวันเนี้ย
กับบูธกับบูธ
ได้เลยงั้นเดี๋ยวให้ต้าห์อู๋ออฟโรดไปอยู่ที่บูธได้เลยค่ะ
บ๊ายบายสวัสดี
ขอบคุณมากเลยนะ
บ๊ายบาย
ครับเจอที่
คะ
ครับ
บูธนะครับ
เจอกันที่บูธนะครับ
ทุกคนก่อนจะเดินออกไปที่บูธก็ซื้อของทานได้นะ
ใช่แล้ว แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
บ๊ายบายนะครับ
ขอบคุณนะคะต้าอู๋ขอบคุณมากเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ